ก็กราบสวัสดีแล้วกันครับผมนะ กับบ่าวอีสานฮักบ้านเกิดครับผมนะ เย็นเย็นย่ำค่ำนี้ครับผมนะ เย็นย่ำค่ำนี้ครับ ผมก็มาอยู่ที่คอกไก่เหมือนเดิมฮะหลังจากที่รอบก่อนคลิปก่อนนะ บอกไว้ว่าโดนอหิวาไก่หรือโรคหา ลง ซะหมดไป20กว่าตัวครับ ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นชุดที่เหลือรอดแล้วฮะ นะชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เหลือรอดอยู่เนาะตอนนี้ก็ทำตรงนี้ให้เป็นอาหารเสริมให้ไก่เนาะก็คือเอาใบลำไยแห้งครับผมนะแล้วก็พวกเศษวัสดุพวกลังกระดาษครับผมไม่ได้เอามาให้กินนะก็คือเอามาทำเป็นกองไว้แล้วก็รดน้ำครับผมนั่นก็คือทำปลวกนั่นเองทำปลวกไว้ให้ไก่มันเขี่ยครับผมนะ คุ้ยเขี่ยหาอาหารกินเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะ เนี่ยก็จะเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพออีกสักพักเดี๋ยว ก็จะเอาน้ำลดครับผมนะลดน้ำให้มันเปียกให้มันชุ่มแล้วก็ พักไว้เนาะก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ไก่ก็จะเข้ามาเขี่ยอีกเหมือนเดิม เพราะตอนวันนี้เขาก็จะกินกันทั้งวันนะ นี่ตัวผู้ฮะเหลืออยู่3ตัวเนาะ แล้วก็จะเป็นชุดตัวเมีย นั่นตัวผู้อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวเมียชุดที่เหลืออยู่ตัวนี้ตัวที่ซื้อมา230ฮะ ตัวเมียตัวนี้ตอนนี้กำลังไข่ได้6เพิ่งไข่ได้6ฟองครับกับลูกกับตัวนี้ครับ นะไก่หนุ่มๆเลยครับคือไม่มีตัวผู้แล้วเนาะเพราะละแวกแถวนี้โดนอหิวากินไปหมดแล้วเนาะ อหิวากินไปหมดแล้ว ก็เกือบหมดนั่นแหละฮะเหลืออยู่ไม่น่าจะเจ้าละตัว2ตัวเนาะ น่าจะเหลือเยอะสุดก็คงจะเป็นของผมนี่แหละฮะหรือไม่ก็บ้านข้างๆตรงนู้นก็น่าจะเหลือเยอะอยู่เหมือนกันของผมก็เหลืออยู่ประมาณ 60-70 ตัวแล้วก็ส่วนไก่เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนคอกกรงอนุบาลฮะคือไม่ให้เอาลงมาเลยไม่ เอาลงมาเลยดีกว่าเพราะว่า โอกาสที่มันจะ ตายมันมีสูงเนาะวันนี้ก็ พามาดู คอกไก่ครับดูวิธีการทำ ที่คุ้ยเขี่ยให้ลูกให้ไก่เนาะ แล้วก็อาหารเสริมให้ไก่นั่นเองก็จะเป็นการทำปลวกครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าดูกันตรงนี้ก็จะเป็นแค่เศษ วัสดุต่างๆไม่พวกเป็นจะเป็นลังกระดาษเนาะ ลังกระดาษที่ไม่รู้จะเอาไปขายยังไงเพราะว่า เศษกระดาษเศษพวกนี้พวกลังกระดาษพวกนี้ถ้าขายเป็นช่างเป็นกิโลขายก็จะไม่ถึงบาทฮะไม่คุ้มมาประมาณ35 สตางค์มั้งกิโลนึงเอามาทำเป็นปลวกให้ไก่ดีกว่าอ๋อ ก็จะเป็นเศษใบไม้พวกนี้ฮะ ก็จะเอาเข้ามาทำแล้วก็จะเอามากองสุ่มๆไว้แล้วก็เอาน้ำลดครับผมนะแล้วไก่ก็จะมาเขี่ย เนาะตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวนี้ก็กำลังคุมตัวเมียป้อตัวเมียอยู่ ก็ <coughs> นะก็ถือว่า ก็ยังดีที่มันยังเหลือรอดมาให้ได้ ยนโฉมกันอยู่นะก็พวกนี้จะเป็นไก่ที่ทำ อหิวาไก่ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็รอบที่2ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็คือซ้ำด้วย วัคซีนรวมฮะพวกนิวคาสเซิล แล้วก็ประมาณวันอังคารหน้าเนี่ยจะทำ อหิวาอีกรอบนึง คือกะจะเอาให้อยู่เลยฮะ นะ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำอหิวาใหม่หมดเลยทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งอะไรต่อมีอะไรก็คือตอนนี้ก็คือลุ้นให้ไก่ตัวเนี้ยไข่ให้เสร็จก่อนวันอังคารนะ เพราะตอนนี้ได้6ฟองแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้สัก10ฟองก็จะทำอหิวาเลยก็จะทำวัคซีน ป้องกันอหิวาเลยแล้วก็ถ้าเกิดไข่สุดแล้วก็ตัวแม่ก็น่าจะกกไข่เลยก็ต้องยอมรับสภาพฮะ ก็ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันเสียไปแต่ว่าถามว่าทำไว้ยังตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ก็ทำไว้แล้วเนาะทั้งอหิวารวมแล้วก็ทั้งอหิวาแล้วก็ นิวคาสเซิลฮะทั้งวัคซีนรวมด้วยก็ทำไว้แล้วก็โอเคอยู่ นะก็โอเคอยู่ เย็นย่ำค่ำนี้ครับอยู่ที่คอกไก่เหมือนเดิม นะ คอกผักก็ อย่างว่าฮะคอกผัก ก็ยังอยู่ที่ปากกล้วยฮะ ปากกล้วยก็ ตอนนี้ก็เอาขี้หนูครับผมนะ ก็เศษหญ้าที่หนูกินเหลือครับแล้วผสมกับ มูลหนูหรือขี้หนูนั่นเองนะก็เอามาใส่ปากกล้วยแล้วก็เพื่อไปเป็นปุ๋ยนั่นแหละครับคือไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะเพราะขนาดต้นกล้วยก็ยังเป็นปุ๋ยเลยไอ้ต้นกล้วยก็ยังเอาปุ๋ยพวกเศษที่เหลือจากหนูกินฮะมากบพื้นดินไว้ฮะให้เป็นปุ๋ยไปในตัวเลยฮะ นะอย่างนี้เลย นะแล้วก็ แปลงผักก็ ถือว่าผ่านฮะ แปลงนี้ก็ทำใหม่แล้วเนาะรอ ก็คงจะใส่พวกผักบุ้งเพิ่มมาเพราะว่าผักบุ้งกินดีซะเหลือเกินหมดละ เหลืออยู่นิดนึง นะผักกาดแปลงนั้นก็จะหมดละแต่ว่าแม่บอกอย่าเพิ่งโละ เอาเหลือไว้แม่ให้เก็บเล็มๆหน่อยว่างั้นเก็บไว้ไปทำกับข้าวเนาะ ก็ผักชีไทยก็เหลืออยู่ก็ คะน้าก็ยังกำลังขึ้นฮะ ก็ตรงนู้นก็ใกล้จะหมดเนาะ ก็ใกล้จะหมดแล้วมะเขือก็สวยดีก็มะเขือก็เก็บกินทุกวันนะเกือบจะไม่ทันแล้ว นะก็ชีวิตแบบพอเพียงครับปลูกอะไรก็กินอันนั้นครับผมนะอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมนะ แตงไทยผมก็กำลังเริ่มสวยฮะแตงไทย นะ ต้นกล้วยก็แม่ก็ ตัดใบไปขายเกือบหมดแล้ว <laughs> ต้นกล้วยก็ตัดใบไปขายเกือบ ไม่เหลือแล้วฮะ นะต้นข้าวโพดก็กำลังสวยเหมือนกันชีวิตแบบพอเพียงครับอยู่แบบนี้แหละฮะทำอะไรก็กินอันนั้นแล้วก็ปลูกอะไรก็กินอันนั้นครับผมนะอยากกินอะไรเราก็ปลูกแล้วก็นะแล้วนี้ก็จะมีปลูกต้นกล้วยเสริมนะแล้วก็จะมีเดี๋ยวคงจะรอหน้าฝนจะขยายตะไคร้ฮะพอตะไคร้ทำให้มันสวยแล้วเดี๋ยวจะขยายกอออก เพื่อจะเพิ่มปริมาณฮะ อาจจะได้ขายเนาะแต่พวกผักนี้คงจะไม่ได้ขายนะไปกินหมดฮะกินหมดก่อนแน่นอน <laughs> โอเคครับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีสวัสดีสบายดีครับ